ไม่คิดจะลุกขึ้นมาดูแลกันบ้างเลยหรือไง แล้วนี่มันอะไรอะฟางทำไมจานพวกนี้ไม่ได้ล้างโต๊ะก็สกปรกอะ แล้วไหนอะข้าวเย็นของผมอะ
อยากกินอะไรก็หาเอาเองนะคะ ฟางกินของฟางเรียบร้อยแล้ว
ผมไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆคุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงให้ผมหากินเองอะ
โห ทั้งทำงานนอกบ้านทำอาหารแล้วรีดเสื้อผ้าให้เรียบกริบขนาดนี้ไม่เหนื่อยแย่เหรอคะ
ก็ไม่เห็นเขาว่าอะไรนี่ครับ
วันนี้ฟางจะไปนอนบ้านแม่นะ อีกสามวันเจอกันค่ะ
คุณจะทิ้งผมไว้อย่างนี้เหรอแล้วผมจะกินจะอยู่ยังไง
มันก็เรื่องของคุณค่ะ
ผมและอิจฉาคุณจริงๆ แค่อยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานอะไรก็มีเงินใช้
นี่คุณหงุดหงิดอะไรมาคะ ถึงได้มาแขวะฟางแบบเนี้ย
ก็มันจริงไหมล่ะฟางผมออกไปทำงานหาเงินงกงกอ่ะคุณแค่อยู่บ้านเฉยๆมีเงินใช้ ภาระอะไรคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ สบายดีเนอะ ผมหิวแล้วแหละ ไปหาข้าวให้ผมกินหน่อย
ค่ะ
แต่งงานกับนนท์นะครับ ถ้าฟางแต่งงานกับนนท์แล้ว นนท์จะให้ฟางลาออกมาเป็นแม่บ้าน นนท์สัญญาเลยครับ ว่านนท์จะดูแลฟางให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่ง จะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งได้
แต่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้ารู้แบบนี้นะ ฉันจะไม่ยอมแต่งงานเลยเด็ดขาด
แล้วถ้าผมรู้ว่าผมแต่งงานมาแล้วต้องทำงานอยู่คนเดียว ผมก็ไม่อยากแต่งเหมือนกันแหละ
ก็นนท์บอกให้ฟางลาออก ขอให้ฟางมาเป็นแม่บ้าน นนท์คิดว่างานแม่บ้านมันสบายนักหรือไง
มันก็ดีกว่าคนที่ต้องไปฝากรถติดทั้งวันไม่ใช่หรอฟาง
ถ้านนท์จะคิดแบบนั้นก็แล้วแต่ ดี
ผมออกไปทำงานหาเงินงกงกงกอ่ะคุณแค่อยู่บ้านเฉยๆมีเงินใช้ ภาระอะไรคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ สบายดีเนอะ
ฉันจะทำให้คุณเห็น ว่าคนที่มันอยู่บ้านสบาย มันเป็นยังไง
เขาไปไหนของเขานะ ทำไมกาแฟกาแฟก็ไม่เตรียมไว้ให้ ทำไมวันนี้ตื่นสายจัง รีบไปชงกาแฟมาเลยผมจะรีบไปทำงาน
อยากกินก็ไปชงเองค่ะ อ๋อแล้วที่ถามว่าทำไมถึงตื่นสาย เพราะว่าฟางไม่มีอะไรต้องทำอ่ะเลยไม่รู้จะตื่นเช้าไปทำไมอะค่ะ
นี่ฟางกำลังประชดผมอยู่เหรอ
จะประชดไปทำไมคะ ฟางก็แค่อยากอยู่เฉยๆสบายๆอย่างที่นนท์ชอบพูดบ้างค่ะ ฟางว่ามันก็สบายดีเหมือนกันนะคะ
เออ คุณฝนครับ
คะ
ผมถามอะไรหน่อยนะครับ ทำไม คุณฝนถึงออกมาทำงานนอกบ้านล่ะครับไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆหรอครับ
ถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็ดีอะสิคะฝนเคยแล้วนะคะชีวิตแม่บ้านเนี่ยเหนื่อยมากออกมาทำงานนอกบ้านแบบเนี้ยสบายกว่าเยอะเลยค่ะ
โหมันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
หืมคุณนนท์อะต้องลองทำงานบ้านเองสักวันนะคะจะได้เข้าใจ
แล้วคุณนัทล่ะครับภรรยาทำงานนอกบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างช่วยกันทำไม่มีใครเอาเปรียบใครดี
โอ้ ไม่ดีหรอกครับหัวหน้า เมียออกไปทำงานนอกบ้าน หัวหน้ารู้ไหมครับ ผมต้องจ่ายค่าอะไรบ้างอะ ค่าแม่บ้าน ค่าซักรีด ค่าน้ำค่าไฟ เงินเดือนสองคนที่ได้มาเนี่ย ต้องเอามาให้คนอื่นหมดเลยครับ
จริงค่ะหัวหน้า นี่ถ้าสามีฝนนะคะเงินเดือนเยอะเหมือนคุณนนท์เนี่ยฝนจะอยู่บ้านเป็นคุณนายจ้างคนใช้ให้ทำทุกอย่างเลยว่าแต่คุณนนท์นี่มีคนใช้กี่คนเหรอคะ
ไม่มีสักคนเลยครับภรรยาผมทำให้ทั้งหมด
โห ทั้งทำงานนอกบ้านทำอาหารแล้วรีดเสื้อผ้าให้เรียบกริบขนาดนี้ไม่เหนื่อยแย่เหรอคะ
ก็ไม่เห็นเขาว่าอะไรนี่ครับ ไม่คิดจะลุกขึ้นมาดูแลกันบ้างเลยหรือไง เฮ้ย แล้วนี่มันอะไรอะฟางทำไมจานพวกนี้ไม่ได้ล้างโต๊ะก็สกปรกอะ แล้วไหนอะข้าวเย็นของผมอะ
อยากกินอะไรก็หาเอาเองนะคะ ฟางกินของฟางเรียบร้อยแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ยฟาง ผมไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆคุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงให้ผมหากินเองอะ
จะโวยวายทำไมคะ ตอนฟางทำคุณก็หาว่าฟางไม่ได้ทำอ่ะ ฟางเลยอยากลองอยู่เฉยๆอย่างที่คุณว่าดูบ้างอ่ะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะฟางทำไมห้องน้ำมันสกปรกขนาดนี้
วันนี้ฟางจะไปนอนบ้านแม่นะ อีกสามวันเจอกันค่ะ
คุณจะทิ้งผมไว้อย่างนี้เหรอ แล้วผมจะกินจะอยู่ยังไง
มันก็เรื่องของคุณค่ะ
อะไรวะเนี่ย เสื้อผ้าก็ไม่รีดไว้ให้เลย ยับขนาดเนี้ย เฮ้ย แล้วทำไม ถุงเท้ามันเหลือข้างละสีอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไงอ่ะ
จริงๆไม่ยากเลยนะฝน
อ๋อเหรอ ไม่ไฟดับเหรอ
นี่ ซุบซิบอะไรกัน
อ๋อคือเรากำลังคุยกันว่าบ้านหัวหน้านี่ ไฟดับหรือว่าไฟตัดอะคะทำไมเสื้อถึงได้ยับขนาดนี้อะคะ
แล้วยังข้าวกล่องที่ถือมาอีกด้วยครับ คือหัวหน้ามาผิดฟอร์มจนพวกเราสองคนแปลกใจเลยครับ
เออคุณฝนครับ ที่ออฟฟิศเรามีเตารีดไหมครับ
ค่ะ
งั้น รบกวนเอาไปรีดให้ผมหน่อยครับ
ค่ะหัวหน้าเดี๋ยวจัดให้ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเลยค่ะ
ครับผมได้เลยครับเดี๋ยวผมตามงานให้นะครับไม่เกินวันพุธนี้เดี๋ยว ส่งไปอีกทีอ๋อ ครับขอบคุณมากๆเลยครับ มองอะไรไว้นะ
เล่เล่เล่หัวหน้า เหมือนหนังลุงกันไอ้เท่งกัน
เรียบร้อยแล้วค่ะหัวหน้า
ขอบคุณมากนะครับ
ว่าไปเนี่ย ทีหลังหัวหน้าอย่าไปว่าภรรยาอีกนะครับว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย นี่ยังดีนะครับที่เขาไม่รีดเสื้อให้อะ ถ้าถึงขนาดไม่ซักผ้าให้เนี่ยหัวหน้าจะลำบากเอาเลยนะครับ จะมีปัญหากับใครก็มีได้แต่ไม่ใช่เมียนะครับหัวหน้า
ก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ ไม่ต้องมาสอน
ว่าไปก็เหมือนหนังลุงงั้น
นับก็พูดเกินไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะค่ะหัวหน้า
ไปทำงานได้แล้วครับ
ไอ้เถงมันชวนละยวดยวดไปกับมัน
นะใครแซวหัวหน้า
อื้อหือ ไม่น่าใส่น้ำอะไรเงี้ย กินเปล่าดีกว่า ฟัง ฟังกลับมาแล้วอะ นนท์ต้องกราบขอโทษฟางเลยนะ ที่นนท์พูดจาอะไรอะ ไม่รู้จะคิดเลย
ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคนที่ไม่ได้ทำงานนอกบ้านอ่ะมันไม่ได้สบายอย่างที่นนท์คิด บ้านที่สะอาดห้องน้ำที่หอมๆ แล้วก็กับข้าวที่นนท์กินอ่ะมันก็งานของฟางทั้งนั้น ทีหลังอย่าพูดอีกนะว่าฟางอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
ครับ รู้แล้วครับ ต่อไปเนี้ยนะ นนท์จะไม่พูดจาอะไรให้ฟังเจ็บใจเลยครับ แต่ว่า นนท์อะ ทนกินมาม่ามาหลายมื้อแล้วอะ มื้อนี้ ฟังทำอะไรอร่อยอร่อยให้นนท์กินได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟางจะทำอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกให้นนท์กินเลย อยากกินอะไรคะ
ตอนเย็นอะกินอะไรก็ได้ครับ แต่ดึกๆอะขอข้าวต้มนะ
อือหือทะลึ่ง
<laughs> โอ้ยคิดถึงจังเลย
เป็นไงล่ะ เข็ดไหม
พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะ ไปทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
รอก่อนได้ไหมพี่ยังไม่เสร็จเลย
แต่ฉันหิวตอนนี้นี่ กว่าพี่จะซักผ้าเสร็จ ไปทำให้ฉันก่อนนะ ฉันหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
จ้าจ้า
ถ้ากินแต่ของพวกเนี้ยมันต้องแสบท้องมากเลยใช่ไหม
ใช่
เออพี่ช่วยไปทำกับข้าวไหมฉันกับเพื่อนกินหน่อยสิ
เงินในบัญชีพี่หายไปไหนหมด
โอ๊ยนึกว่าเรื่องอะไร คือฉันเอาเงินไปซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะเนี่ยใบเนี้ยยากมากเลยนะกว่าจะได้มา
มันจะเกินไปแล้วนะนิด กระเป๋าใบเดิมพี่ก็เพิ่งซื้อให้เงินในบัญชีก็ไม่เหลือสักบาท
โอ๊ยมันจะไปยากอะไรระดับพี่อ่ะหาใหม่ได้สบายอยู่ละ
พี่เริ่มจะทนไม่ไหวกับนิสัยของนิดแล้วนะ
นี่พี่กล้าว่าฉันเหรอ
เออ วันวันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะเอาแต่ใจ แล้วถ้านิดยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพี่จะไม่ทนอยู่แล้วนะ
เออไปเลยถ้าคิดว่าหาใหม่ได้ดีกว่าฉันอ่ะ
ได้
ไปเลยนะไม่ต้องคานเข่ากลับมานะ พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะไปทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
รอก่อนได้ไหมพี่ยังไม่เสร็จเลย
แต่ฉันหิวตอนนี้นี่กว่าพี่จะซักผ้าเสร็จไปทำให้ฉันก่อนนะฉันหิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
จ้าจ้ารอพี่แป๊บนะ นี่จ้ะ
พี่ไข่ดาวมันสุกไปอ่ะพี่ก็รู้ว่าฉันกินไม่สุกมากไปทำให้ฉันใหม่หน่อยนะ
แต่นี่พี่ว่ามันก็กินได้นะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่ทำให้ใหม่เนาะ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบไงมันกินไม่อร่อยไปทำให้ฉันใหม่หน่อยนะนะนะ
จ้าจ้าจ้า รอพี่แป๊บนะ
น่ารักที่สุดเลย
นิดพี่จะได้ออกไปคุยงานกับลูกค้านะ อาจจะได้กลับดึกๆหน่อยอะ
จ้าพี่ขับรถดีๆนะ
จ้ะ ขอโทษนะครับผมที่ผมมาช้า
เอ้า โชคโชคใช่ปะ จำไม่ได้ดิเราแนทไงที่เรียนมสาขาเดียวกันน่ะ
อ๋อแน็กเหรอ
อืม
นี่สวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยจำแทบไม่ได้เลย
เออ เราก็เกือบจำแกไม่ได้เหมือนกันว่าแต่วันเนี้ยได้งานดีเลยนะ
ใช่ แต่ดีจริงๆนะเนี่ยลูกค้าเป็นแนทอ่ะจะได้ผ่อนคลาย
อืม อืมทำไมเป็นคนอื่นแล้วไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยหรอ
กดดันไง
อืมเออไหนๆก็มาแล้วกินอะไรปะ
เอาดิ
กาแฟสักแก้วไหม
อืม
น้องคะ เมนูหน่อยค่ะ
แล้วเป็นไงอ่ะสบายดีเปล่า
ก็สบายดีอ่ะงานเยอะดีแล้วแกอะ
สบายดีอ่ะงานก็เยอะเหมือนกันไม่ค่อยได้พักผ่อน
นั่นมันพี่โชคนี่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอะ ทำไมถึงได้สนิทสนมขนาดนั้น ไม่ได้ละ เรื่องนี้ต้องถึงเพื่อนฉัน ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปอีก หน่อย การนอกใจเพื่อนฉันเหรอ ถ่ายเก็บไว้เยอะๆเลย
ใช่ไหม เออแหละเนาะ
กลับมาแล้ว เอานิด เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้น
ในบอกไปคุยงานกับลูกค้าไง
พี่ไปคุยงานกับลูกค้าจริงๆ
คุยงานแล้วนี่อะไร อีนี่มันใคร
เดี๋ยวพี่อธิบายได้นิด
ยังต้องอธิบายอะไรอีก ชอบมันมากเหรอ ชอบมันมากก็ไปอยู่กับมันสิ
เดี๋ยวคนนี้เขาเป็นเพื่อนพี่สมัยมัธยมอ่ะเขาชื่อแนท แล้วเขาก็เป็นลูกค้าพี่อีกด้วย
พี่คิดว่าฉันโง่เชื่อพี่ง่ายๆเหรอ พี่พูดมาเลยนะ พี่จะเลือกใครระหว่างฉันกับมัน
พี่ก็ต้องเลือกนิดอยู่แล้วสินิดเป็นเมียพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่พาไปซื้อกระเป๋าใบใหม่เป็นการง้อดีไหม
พูดแล้วนะ
จ้า
ฉันอยากได้ใบนี้อ่ะ
ไหน
ใบนี้อะ
เฮ้ย แกดูนี่สิ น่ากินมากเลยอะ
เออ จริงด้วย เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยอ่ะ
ใช่ไหม พูดแล้วฉันก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่ามันไม่มีขายแถวนี้อะดิ
ก็โทรบอกผัวแกไงให้ซื้อมาให้
แต่ว่าพี่โชคเขาออกไปคุยงานข้างนอกอ่ะ
โอ๊ย งานกับเมียให้เขาเลือกเอาสิ ว่าจะเลือกงานหรือจะเลือกเมีย โทรไปเลย
จริงว่ะ แกนี่ฉลาดจริงๆเลย
ใช่ไหม โทรโทรโทรไปเลย ฉันก็อยากกินแล้ว
แล้วก็งบประมาณน่าจะใช้ไปสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
เออนะ นิดโทรมาช่วยขอรับสายแป๊บนึงนะ
อืม
โหลนิดมีอะไรหรือเปล่า
พี่ ฉันอยากกินของดองอ่ะ ซื้อเข้ามาให้ฉันหน่อยนะ ตอนนี้เลย
คือพี่คุยงานอยู่อะนิดนิดออกไปซื้อเองก่อนได้ไหม
แถวนี้มันมีขายที่ไหนล่ะ อยู่ในหลืบขนาดนี้
งั้นรอพี่คุยงานเสร็จเดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปให้โอเคไหม
แต่ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะ พี่ซื้อเข้ามาให้หน่อยนะ
แต่
ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ไม่ซื้อมาให้อ่ะ เราขาดกัน
เออ
ถ้ามีธุระด่วนอ่ะไปก่อนก็ได้นะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรเอาไว้คุยคราวหน้าก็ได้งานนี้มันไม่รีบอ่ะ
งั้นขอบใจมากนะ
อืม
เดี๋ยวโชคขอตัวก่อนนะ
โอเค
โอ้ยนี่ดีมากเลยแกใช่ไหม
ใช่
นิด
เออ
ผลไม้ดอง
ขอบคุณมากนะพี่ พี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ภูมิใจในตัวแกจริงๆเลย ได้ผัวดีขนาดนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนจ้ะ คือถ้ากินแต่ของพวกเนี้ยมันต้องแสบท้องมากเลยใช่ไหม
ใช่
เออ พี่ช่วยไปทำกับข้าวไหมฉันกับเพื่อนกินหน่อยสิ
ไหนไหนไหนอันไหน
เอออุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ
ฉันเห็นในโทรศัพท์เมื่อกี้น่ากินมากเลย
นี่แค่ดูดิเออ
เอาอันนี้ดีกว่าลองกิน
นิด เงินในบัญชีพี่หายไปไหนหมด
โอ๊ยนึกว่าเรื่องอะไร คือฉันเอาเงินไปซื้อกระเป๋าใหม่อ่ะ เนี่ยใบเนี้ยยากมากเลยนะกว่าจะได้มา
มันจะเกินไปแล้วนะนิด กระเป๋าใบเดิมพี่ก็เพิ่งซื้อให้ เงินในบัญชีก็ไม่เหลือสักบาท
โอ๊ยมันจะไปยากอะไร ระดับพี่อ่ะหาใหม่ได้สบายอยู่ละ
พี่เริ่มจะทนไม่ไหวกับนิสัยของนิดแล้วนะ
นี่พี่กล้าว่าฉันเหรอ
เออ วันวันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ เอาแต่ใจ แล้วถ้านิดยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ พี่จะไม่ทนอยู่แล้วนะ
เออ ไปเลย ถ้าคิดว่าหาใหม่ได้ดีกว่าฉันอ่ะ
ได้
ไปเลยนะ ไม่ต้องคานเข่ากลับมานะ พี่โชค ฉันหิวข้าวอ่ะ ทำกับข้าวให้ฉันกินหน่อยสิ เออ หนีไปแล้วนี่หว่า สั่งกินก็ได้ ทำไมเงินในบัญชีไม่มีวะ โทรหาไอ้โมก็ได้ ทำไมไม่รับเนี่ย นอนต่อก็ได้ โม โม แกหายไปไหนมาตั้งหลายปีอ่ะ แกรู้ไหมฉันลำบากมากเลยนะ
อีอย่าเข้ามาใกล้ฉันสกปรกฉันไม่รู้จักแก
ทำไมแกพูดแบบเนี้ยฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่มีเพื่อนเก็บขยะอย่างแก ทีหลังอย่าสะเออมาใกล้ฉันอีก
โม ไปฉันก่อนนะ โม
ออกไป ออกมาให้ออกไปไง
โม โม โม